วันนี้จะเป็นเมนูยอดนิยมของบ้านเราเนาะ
ค่ะ ว้าว เดาก่อนมีส่วนผสมเห็นว่ามีผักเยอะมาก
ลาบ
อุ้ยมีข้าวคั่ว
ใช่อ่ะเดาเดา
มีข้าวคั่ว
เดาได้หรือยังคะว่ามันน่าจะมีอะไร
น่าจะเป็น ลาบ
ถูกต้องโอ้เก่งมากค่ะ
โอ้โห เก่งมากเป็นลาบที่มีผักเยอะ
ใช่ เห็นอะไรแล้วเป็นลาบคะเนี่ย
ข้าวคั่วค่ะ
โอ้ถูกต้องอันนี้เป็นอะไรที่
เป็นสัญลักษณ์ที่บอก
สัญลักษณ์ของ
อืม
ลาบเนาะอืม
แต่ว่าเมนูลาบนี้ลาบอะไรต้องลุ้นกันอีก
ใช่
อ่า
ทีนึงนะคะ
เพราะว่าผักเยอะมากเลยค่ะ
เราดู เราเริ่มเห็นอะไรบ้างแล้วคะเนี่ยตอนนี้
เราเริ่มเห็นสมุนไพรไทยค่ะ
ถูกค่ะ
เห็นหัวหอมแดง
อะไรอีก อ้อ
ผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ต้นหอม
ค่ะ
เต้าหู้
ไหนเต้าหู้
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะเต้าหู้ เต้าหู้ไข่ขาว
ไม่อ๋อเต้าหู้ไข่ขาวแล้วก็มีผักสลัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายทอดสด IPTV ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่าน
ค่ะ
แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะว่ามาจากบริษัทอะไร
ค่ะ
แล้วก็ของพี่เป็นนักโภชนาการของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ชื่อสุวรรณาสานุสิทธิ์นะคะเป็นนักวิชาการโภชนาการที่ศูนย์การแพทย์นะคะ
เชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันค่ะนางสาวจีรวรรณหินแก้วนะคะเป็นผู้
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นะคะ
โอ้ได้ค่ะ
จะได้ดังๆหน่อยโอเคค่ะ
ได้ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันนางสาวจีรวรรณหินแก้วค่ะเป็นนักกำหนดอาหารเช่นกันค่ะปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนางานคุณภาพของบริษัทฟู้ดเฮาส์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่จะไม่แนะนำตัวไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟของเราค่ะคุณจากเพชรนะคะทรัพย์รุ่งวัฒนาค่ะ
ค่ะ
โดยเชฟนะคะจบจากมหาวิทยาลัยดุสิตค่ะสาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟคะวันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญถามที่พี่นาก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ วันนี้เราจะเป็นลาบเต้าหู้ไข่
ลาบ
เป็น
ขาว
เต้าหู้
ลาบไข่ขาว
ลาบไข่ขาว
ใช
ใส่เต้า
โอ้โห
่
หู้ค่ะวันนี้
คือเห็นความเครื่อง ลาบทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีสมุนไพรเยอะเลย ซึ่งมีผลดี่ต่อสุขภาพแน่นอน
ใช ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านวิทยากรนะคะ นักโภชนาการของเราค่ะ แล้วก็วิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านอาหารนะคะ
ค่ะ
สาธิตการทำอาหารแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อัน ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้เมนูก็จะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะแต่สมุนไพรของเราเป็นสมุนไพรธรรมชาติเนาะก็คือเป็นสมุนไพรทั่วๆไปที่ เรา มีใช้ในชีวิตประจำวันเนาะในครัวเรือนของเรา
ใช่ ค่ะเป็นสามารถเมนูที่สามารถหาทำได้ทำเป็นอาหาร่ว่างได้หรือทำเป็นอาหารทานหลักก็ได้เลยนะคะพี่ดา
ใช ใช่ค่ะอืม ไข่ขาว เนาะพอพูดถึงไข่ขาว ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะไข่ขาวมีประโยชน์มีโปรตีนที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นโปรตีนที่คุณภาพดีนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ใช่แล้วเหมาะกับทุกวัยนะคะ
ค่ะไหนๆแล้วเราขออนุญาตแนะนำตัววัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในวันนี้หน่อยนะคะพี่นาวันนี้ค่ะตัวเมนูค่ะเมนูหลักของเราวันนี้นะคะจะเป็นตัวไข่ขาวตัวนี้ค่ะไข่ขาวตัวนี้ค่ะจะเป็นไข่ขาวเราใช้ไข่ขาวหลอดซึ่งสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือใน
โดยจะ ได้ค่ะ ค่ะ
ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะโดยปกติไข่ขาวเนี่ยค่ะทำไมเราถึงเลือกไข่ขาวมาวันนี้คะพี่นา
ค่ะก็ไข่ขาวก็คือมีเป็นโปรตีนที่ดีนะคะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีนะคะแล้วก็ย่อยง่ายด้วยสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ใช่ค่ะโอเคเชฟพร้อมหรือยังคะสำหรับเมนูวันนี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเชฟอธิบายแล้วก็วิธีการทำไปด้วยนะคะค่ะโอเคกรรมวิธีการทำเราเริ่มจากนำวัตถุดิบนะคะตัว น้ำปลาค่ะ นะคะน้ำปลา1ช้อนสำหรับสูตรวันนี้นะคะน้ำปลา1ช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะ จากนั้นค่ะจะมีในส่วนของน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาว2ช้อนชาค่ะ จากนั้นค่ะนำส่วนผสมพวกนี้นะคะคนให้เข้ากันค่ะ โอเคในระหว่างคนนะคะนอกจากนี้ค่ะเมนูลาบนะคะจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัว ข้าวคั่วกับพริกป่นถูกไหมคะเชฟ เดี๋ยวสักครู่นะคะต้องคนๆให้มันเข้ากันเพื่อให้ของละลายนะคะละลายเข้าไปด้วยกันนะคะ โอเค ได้ไหม จากนั้นค่ะใส่ตัวข้าวคั่วนะคะ ถ้าตามสูตรวันนี้นะคะใส่ข้าวคั่ว1แล้วก็อีกครึ่งช้อนชานะคะสำหรับสูตรวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีพริกค่ะพริกวันนี้ใส่ไปจำนวนทั้งหมดครึ่งช้อนชาค่ะเรื่องพริกกับข้าวคั่วค่ะสามารถปรับได้นะคะสามารถปรับตามความชอบของผู้บริโภคได้เลยนะคะ สำหรับตัวเมนูไข่ขาววันนี้ค่ะเราทำเป็น1 serving ก็คือสำหรับ1พอดีคนทานเลยค่ะ1ส่วนนะคะ โอเคเราพอเราได้น้ำซอสเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะจะเป็นการใส่ตัวเมนูหลักของเราและเป็นตัวเต้าหู้ไข่ขาวเป็นตัวไข่ขาวนะคะเป็นไข่ขาวค่ะ ตัวไข่ขาวนี่เราต้องเอาไปลวกก่อนใช่ไหมคะเชฟตัวไข่ขาวนี่เขานำไปลวกแล้วก็นำมาหั่นนะคะ โอเค
ไข่ขาวนี่เราซื้อได้ทั่วไปไหมคะ
ใช่ค่ะพี่นาไข่ขาวสามารถซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามแผนกของสดได้เลยค่ะ
ได้ทั่วไปเนาะ อ๋อ ค่ะ อ๋อได้เลยเนาะค่ะ
จากนั้นค่ะก็จะเป็นการเติมพวก ต้นหอมนะคะ หอมแดงค่ะแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เราลองเดากันเล่นๆค่ะว่าเมนูวันนี้เมนูลาบเต้าหู้ไข่ของเราเนี่ยจะมีปริมาณแคลอรี่สักกี่แคลอรี่กัน พอจะเดากันได้ไหมคะ พี่นาพอจะเดาได้ไหมเอ่ย
พอจะเดาได้ไหมถ้าพี่ดูปริมาณตรงนี้ก็ไม่น่าจะถึง50นะคะ50แคลอรี่ไม่น่าจะถึง
ถูกต้องค่ะพี่นา
ถ้าดูตรงนี้นะคะดูตามปริมาณที่ใส่สำหรับไข่ขาวเนาะตัวอื่นก็แคลอรี่น่าจะได้จากข้าวคั่วนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผักนี่แคลอรี่น้อยมากนะคะอันนี้เราใส่ตามความชอบได้เลยนะคะสำหรับผักนะคะ
ใช่ ค่ะ ซึ่งตัวแคลอรี่ที่แท้จริงของตัวเมนูนี้ค่ะสำหรับด้วยขนาดเท่านี้เพียงแค่35กิโลแคลเท่านั้นค่ะ
35กิโลแคลอรี่นะคะ สามารถอิ่มได้
อิ่มได้ด้วย35แคลค่ะหรือทานเป็นอาหารว่างเล็กๆคำน้อยๆได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะแต่ถ้าเราจะเพิ่มให้อิ่มได้ก็คือเราเพิ่มไฟเบอร์ได้ค่ะเพิ่มผักนะคะ
ได้เลยค่ะโอเค
จะได้อิ่ม
อันนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดลงจานนะคะวันนี้ค่ะเราจะทำในลักษณะของที่เราจะนำมาให้ทุกท่านได้ชิมกันวันนี้เลยค่ะหลังจากทำเสร็จแล้วเชฟก็จะมีการเอาผักนะคะผักที่เรากินแกล้มเนี่ยค่ะลองนะคะแล้วก็ตักตัวราบเต้าหู้นี่ใส่ไปในถ้วยได้เลยนะคะ
นานขึ้นอีกนิดหนึ่ง
น่าทานมากๆ <laughs> ใกล้มื้อเที่ยงแล้วด้วยนะคะ อันนี้จะประมาณกี่แคลอรี่นะคะ
ด้วย35 กิโล
เอ
อ๋
แคลอรี่เท่านั้น
อเห็น
อ
ค่ะ
เท่ากับว่าเราทานอิ่มมื้อนี้แล้วเนี่ย35
ไหม
กิโลแคลอรี่เท่านั้น
35อาจจะน้อยใช่อาจจะน้อยไปสำหรับ
แคลอรี่อ๋อ ค่ะ
ทานใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้สามารถใช้เป็นมื้อสำหรับเวลาแก้หิวเล็กๆน้อยๆมื้อว่างได้เลยค่ะ
อ่าค่ะ อ๋อ ช่วงเบรกมื้อว่างได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วสำหรับเมนูเต้าหู้ไข่ขาวของเรา
น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะประโยชน์ที่ได้รับนี่นอกจากได้ไฟเบอร์แล้วนะคะ
น่าทานมาก
ยังได้โปรตีนจากไข่ด้วยนะคะ
ได้โปรตีนจากใช่ค่ะใช่
ส่วนเรื่องของความเค็มค่ะพี่นาค่ะ เป็นยังไงคะ เราใช้ส่วนประกอบอะไร
เมื่อกี้เราใช้น้ำปลา
ใช้น้ำปลาค่ะ
ประมาณสัก
1ช้อนชาเท่านั้นค่ะ
หนึ่งช้อนชาค่ะหนึ่งช้อนชาเมื่อกี้เราดูที่ซุ้มโภชนาการแล้วเขาว่า1วันได้โซเดียมไม่เกิน2,000มิลลิกรัมใช่ไหมคะ
เท่านั้นพอดีเลย ใช่ อืมค่ะ
อันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก400ถึง 500
400 มิลลิกรัม
400 แสดงว่าก็ไม่เก
มิลลิกรัม ใช่
ิน
ใช่
ถ้าเราต้องการจะเอาเค็มน้อยหน่อยเราก็ใส่
ค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาแค่ครึ่งเดียว
ใช่
ค่ะ
หรือ
ลดน้ำปลาลงเหลือครึ่งช้อนชาก็ได้
ผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่
อ่
ใช่
นำเสนอไป
า
ใช่
เมื่อสักครู่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
ผักเนี่ยสามารถใส่เพิ่มได้อีกไหมคะพี่นา
เพิ่มได้ค่ะ
นอกจากผักเหล่านี้แล้วเนี่ยมีผักอะไรที่เพิ่มเติมได้อีกเช่น
อืม
ไม่มีมะเขือเทศ ไม่มีแครอทเราใส่เพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า
สีสันใช่ไหมคะเอ่อ
ใช อันนี้เป็นความคิดที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยค่ะ
<laughs>
อาจจะเป็นคนชอบทานหรือแบบแต่งให้มันดูสีสันน่า
ใช่ ชอบผัก
เออใช่
รับประทานมากยิ่งขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะหรือถ้าเราไม่ใส่เผ็ดก็ได้นะคะถ้าคนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก
ใช่ค่ะแล้ว ค่ะ อ๋อแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งเห็ด
อืม อืม
ใช่ไหมเราใส่เห็ดเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีลาบเห็ด
ใช่ ใช
ใช
นะ
่
่
คะแต่เห็ดมันก็จะดูดความเค็ม
อืม
เราเอาเห็ดไปลวกก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช
อืมใช่
จะเป็น่การลดตัวปริมาณสารที่อยู่ในเห็ดแล้วไปลวกทิ้งไปในน้ำแหละ
อ่า
เยี่ยมเลยค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เห็นว่าส่วนผสมนี้ไม่มีน้ำตาลเลย มีไหม
ค่ะมีรู้สึกจะ
มีค่ะ
อ๋อ
มีนิดนึง
มีน้ำตาลเพียงแค่ 1ส่วน4ช้อนชา
นิด
ใช
เท่านั้นค่ะใช่ค่ะ
นึงนิดนึง่เพิ่มความหวานปลาแรมปลาแรม
ใช่
ใช่
เนาะโอเค
ค่ะหลัก
แต่ถ้าเรากลัวเรื่องน้ำตาลหรือเป็นเบาหวานเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ
อ่าใช่
เราก็ทานผัก
ใช่เน้นผักใช่ค่ะ
ทานไฟเบอร์เสริมโอเคค่ะสำหรับวันนี้มีให้ชิมด้วย
โอเค
มีค่ะ
เดี๋ยวลองเลยไหมคะจะได้มา
ได้ค่ะ
สัมภาษณ์กันนิดนึงสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชิมด้วยนะคะ ให้วิทย์ให้
อ่ะได้เลย
ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สามารถมารับได้เลยนะคะ
เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยว ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนทุกท่านเลยนะคะมาเลยค่ะมา ชิมได้เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณพี่เชิญได้เลยนะคะ เดินไปหยิบกันได้เลยค่ะสตาฟเชิญได้เลยนะคะลองดูค่ะลองชิมแล้วลองบอกหน่อยนะคะว่ารสชาติอาหารวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่คือเมนูเพื่อสุขภาพนะคะพี่
ใช
ใช่
นา
่
ค่ะ
ค่ะลองชิมได้เลยนะคะตัววัตถุดิบอะค่ะหาซื้อได้ง่ายสามารถนำมาทำเองที่บ้านได้เลย
โอเคค่ะลองชิมดูค่ะ
หรือบางท่านไม่อยากกินเต้าหู้ตัวโปรตีนตัวอื่นได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ได้ค่ะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะ
พี่นา
อ๋ออย่างเช่นเป็นโปรตีนเป็นเต้าหู้
คะ อ่า เต้าหู้เต้าหู้เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นไข่ขาวก็ได้โปรตีนจากหมูจากไก่ก็ได
ใช
เนื้อปล่
้
ค่ะ
เนื้อปลา
า
ใช่หรือ้
ก็ได
ใช่
บางท่านทาน
ลาบปลาเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ
โอ้ลาบปลาก็อร่อยเนาะอืม
ลาบปลาใช่ค่ะคือจะบอกว่าวันนั้นในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
มีแค่ข้าวคั่วพริกหัวหอมแดงแล้วก็ปลา
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็เก็บผักข้างบ้าน
โอ้ได้แล้วหนึ่งละเมนู
ได้แล้วใช่
ได้ประโยชน์ปลอดสารพิษ
อืม ได้ประโยชน์
จริง
ด้วยนะ
ด้วยใช
ค่ะ
คะ
บาง่ทีที่บ้านนึกไม่ออกบอกยอดมะยมค่ะ
ยอดมะยมอือหือ
เก็บยอดมะยมมาทานกับส้มตำอย่างนี้
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ยอดมะยมมีวิตามินซีนะคะ
สูงค่ะ
สูงเลยค่ะ
นั่นไงเห็นไหม่
ใช ใช่เลย
ใช่แล้วมีอะไรอีกผักในบ้านที่จะเอามาทำกับข้าวได้เนี่ยกำลังบอกเลยว่า
อืม
เมนูเนี้ยเอาไปทำสลัดผักที่เป็นแบบเป็นเมนูลาบสลัด
ได้ค่ะเพราะว่าเราเอาสลัดใช่ไหมเสร็จแล้วก็ตัวลาบเนี่ยค่ะไปคลุกให้เข้า
ใช่ไหม ใช
อื
กันเป็นสลัด
่
มเห็นไหม
ที่มีรสชาติแบบสไปซี่หน่อย
จริง
ได้อีกหนึ่งเมนู
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็เลยคิดว่าการทำข้าวคั่วเองก็สำคัญ
ใช่เลย อืม
ใช่ค่ะ
จะทำยังไงให้ข้าวคั่วอร่อย พอพูดถึงแล้วใช่ไหมคะ
น้ำลายไหลใช่ไหมคะ
เราต้องกลับไปทำข้าวคั่ว
<laughs>
เทคนิคทำข้าวคั่วทำไงคะพี่นาขออีกทีนึงค่ะจะใช้ข้าวสารหรือจะใช้ข้าวสุกหรือจะใช้ข้าวสวยหรือจะใช้
เทคนิคทำข้าวคั่ว
ข้าวเมล็ดแบบข้าวเหนียวหรือว่าเมล็ดข้าวเจ้าอะไรยังไงดีอะคะ
ถ้าสำหรับพี่นะจริงๆอ่ะข้าวได้ทุกชนิดค่ะแต่ที่เคยทำอะข้าวเหนียว
อา
ต้องข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียวมันจะได้หอมใช่ไหมคะ
ใช่มันจะได้หอมค่ะ
อ๋อก็คือ
แล้วมันกินมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ
ความ
texture เนาะหนุบๆนิดนึง
แบบกรุบๆนิดนึง
อ่า
ความสำคัญของการทำลาบลักว่ามันอยู่ที่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ถูกค่ะ
หรือมีใครเห็นต่าง
อ่า
รู้สึกว่ามี
ใครอ่ะ
<laughs> มีใครเห็นต่างไหม มันมีความเป็น texture เนาะคือถ้าเราใช้ข้าวคั่วไม่หอมอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้แบบเรารับรสแล้วมันจะรู้สึกแบบมันยังไม่ถึง
อืม
ใช
รสชาติเลยค่ะพี่รัก
่มันยังไม่ฟินมันยังไม่นัว
อื ม ใช่
มีปลาร้า
ใส่น้อยไปก็ไม่หอม
เออใช่ใช่
ไม่
อีก
ปลาร้าพักก่อนปลาร้าพักก่อนนะคะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปลาร้าในธีมของเราไม่ได้นะคะ
ปลาร้าไม่ได้จริงๆไม่ได้เลยนะคะวันนี้
ไม่ได้อันนี้คือคิดเราพูดออกมาปลาร้า
วันนี้ปะ วันนี้ธีมเราคือ
ใช่
อ๋อ
ไม่เค็มเนี่ยปลา
วันนี้เรามาในธีมของ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะปลาร้าเค็มค่ะ
อ๋อไม่มี
วันนี้เรามาในธีมของงานอะไรคะพี่นาวันนี้
โอเคไต
งาน วัน
ใช
โลกเพราะฉะนั้น่
ไตโลก
ปลาร้าพักไว้
พัก
วัน
ก่อน
ไว้ก่อน
นี้ธีมเราคือการป้องกันค่ะเพราะฉะนั้น
โอเคเพราะฉะนั้น เราไม่ใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะ
เราใส่อะไรที่แทนปลาร้าได้
อ่ะฮะ
ก็คือน้ำปลาที่ไม่มีโซเดียมโซเดียมเยอะๆใส่โซเดียมน้อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ
เราพือให้มันได้รับรสชาติ
ม
เอ
ของนิด
เอาแค่นิด
อ
หน่อยพอค่ะ
หนึ่งนิดหน่อยพอค่ะใช่
ใช่เพราะว่าอาหารแบบนี้คู่กับคนไทย
ใช่
อืม
คนไทยชอบแบบนี้แต่เราจะหาวิธีเอาเครื่องปรุงอะไรแทนอ่ะ
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างดีกว่า
ส่วนมากเราจะใช้สมุนไพรบ้านเรา
อ่าใช่
อ่าสมุนไพร
สมุนไพร
อ่ะยกตัวอย่าง
เช่น ขิงข่าตะไคร้
อืม
อ่า
วันนี้เราใช้หอมแด
เมนูนี้ หอมแด
ง
หอมแดงใช่
ง
ถูกต้องค่ะ
โอเคการที่เราจะเลือกสรรวัตถุดิบอะไรก็ตามเพื่อที่จะทำสักหนึ่งเมนูเนี่ย
อ่า อืม
ถามนักโภชนาการก่อน
ค่ะ
เราจะเลือกเมนูสมมุติวันนี้พี่นาจะมาทำลาบ
อือหือ
วิธีการคัดสรรเมนูเพื่อที่จะให้เหมาะกับคนที่อ่ะสมมุติว่าเป็นเบาหวานอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยจะต้อง ทำยังไงมีเทคนิคยังไง
จริงๆจริงๆเบาหวานนะมันก็ไม่ยากเลยเนาะไฟเบอร์เราเนี่ยดูตรงนี้ก็มีเรื่อง
อืม
อ่ามีไหม
ของ กินกับผัก
อ๋อเยอะใช
ถูกไหม่คะ
ค่ะ
ป้องกันเรื่องของเบาหวาน
อืม
เรื่องของไตล่ะ
ได้ อยู่แล้วไตก็ไม่ใส่เค็ม
ไต ไม่ใส่เค็ม
อา
โอ่เค
แล้วเรื่องของอะไรอีกคะไขมัน
เรื่องของไขมัน
เรื่องของ
มีไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มีเลย
ไขมันวันนี้เป็นอะไร
ไม่มีไขมัน
ถูก
อ๋อมีแต่
เลยเห็นไหม
ต้อง
โปรตีน
ถ
มีแต่ไขมันเพูราะว่าไข่ขาวเราค่ะปราศจากไข
ก ใช
โอเค
มันถูกต้อง
่ เห็นไหม
พี่นารักจะบอกว่าจริงๆนะต้องใช้ภาชนะนี้เลย
เยอะแยะ ค่ะว่า
เพราะว่าอันเนี้ย หนึ่งมื้อเราไม่ค่อยอิ่ม
อันนี้เขาว่างค่ะ เขากินเป็นว่างๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกินให้อิ่มต้องทำยังไง
เพิ่มข้าว
ข้าวหนึ่งทัพพีมีกี่แคลอรี่
ใช่ หนึ่งทัพพีประมาณ80แคลอรี่ค่ะ
อ่า อ่า
ในหนึ่งทัพพีเท่ากับขนมปังกี่แผ่น
หนึ่งแผ่นค่ะ
หนึ่งค่ะ
โอ้โหขอโทษทีกินขนมปังกี่แผ่นคะ พี่กินขนมปังกี่แผ่นคะ
กำลังกินลาบกำลังกินลาบกันอยู่ค่ะ
สองแผ่นสองแผ่น ใช่ <laughs> เมนูลาบเปรียบเทียบตามเขาเรียกว่าอะไรนะแคลอรี่
อ่า
อันเนี้ยเท่ากับ
ขนมปังอ่าขนมอันนี้สองถ้วยได้ขนมปังหนึ่งแผ่นได้
โอ
เออ
เลย้
ถ้า
หรือได้
สอง
กิน
ข้าวหนึ่งทัพพี
ใช
โอเคถ้ากินอันนี้สองถ้วยเท่ากับกินข้าวหนึ่งทัพพี
่ แค่ทัพพี
ใช่ค่ะ
โอ้โหสบายใจแล้ว
ใช่ใช
สบายใจ
่
ใช
เพราะ
เนาะ
่
ว่าอย่างที่
อืม
พี่รักแจ้งนะคะอยากจะเอาไปปรับใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
เออ ใช่
แค่ทำเป็นสลัดผักใส่ลาบ
อื
สบายใจ
ใช่
ม
ค่ะพี่รัก
คือกินแล้วไม่รู้สึกผิด
อืมใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
อย่างนั้นเมนูอื่นๆน่ะนอกจากอันนี้แล้วเรามีเมนูอื่นๆอีกไหม เช่นอันนี้ลาบใช่ไหม
อือหือ
อืม
คนไทยชอบกินอะไรที่แบบเมนูแซ่บ
อ่า
มันจะมีอะไรที่แบบนอกจากลาบแล้วมีอะไรอีก ติ๊กตอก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 
เอาแก้โรคอะไรดีกว่า
อ่า
เอาโรคอะไร
ใช่เอาอะไรที่มันเป็นสมุนไพรก็ได้
สมุนไพร
ยำ
อืม
เอายำไง
อะไรที่เกี่ยวกับยำยำ
ต้มยำก็ได้นะคะเราอยากกินแต่แห้งๆน้ำ
อ๋อ ใช่
น้ำ
บ้างก็ได
ซด้น้ำหน่อย
แต่ซดน้ำก็ไม่ควรจะ
อุ๊ยอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เค็ม
เป็นไง
งั้นกินแต่เนื้อไม่ซด
ถูกเมื่อกี้เรา
ใช่เราตักเนื้อมาเพราะว่าน้ำเนี่ยค่ะทำให้เนื้อตัวเนื้อสัตว์มันจะมีลักษณะแบบ
อ๋อใช่
texture ที่นุ่มๆทานง่ายดังนั้นเราก็กินแต่เนื้อไม่กิน
ค่ะ ใช
โอเค
น้ำอ่า
่ถูกต้อง
เทคนิคคือพยายามไม่ซดน้ำ
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
ตามคอนเซปต์เลยไหนคะคนทำโปสเตอร์อ่ะไม่ซดอ่ะ
ใช่
รสสดรสสด
ใช่รสซด
ใช
จ่ริง
ลด
รสสดรสปรุง
โซเดียม
ๆและรส
ถูกต้อง
อืม
จิ้ม
ค่ะ
รสจิ้ม
ใช่ไหมแล้วก็น้ำปลาพริกน้ำปลาพริกคนไทยก็ขาดไม่ได้นะคะเราจะทำยังไงดี
อืม
แนะนำค่ะชิมก่อนแล้วชิมก่อนแล้วค่อยปรุง
อ๋อ ใช่ต้องชิมก่อนแล้วค่อยปรุง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะโอเค วันนี้เราสดๆไม่มีสคริปต์ค่ะพี่นา
ไม่มีค่ะวันนี้ถามสดเลยค่ะเนี่ยไม่
อ่า
เก่งมากเก่งมากพอฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้โหใจฟูเนาะเช่นเวลาเรากินอันนี้แล้วเราก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกสบายใจเรากินแล้วเราก็ไม่อ้วนสุขภาพดีด้วย
ได้เตรียมพร้อมอะไรกันเลย
ใช่ค่ะใช่
มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้คะวันนี้ถ่ายทอดสด IPTV แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของศูนย์การแพทย์ด้วยค่ะเชิญฝากได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
ว้า ฝากก่อนเลยก็ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมนูที่เรานำมาแนะนำวันนี้นะคะเป็นเมนูลาบไข่ขาวนะคะทานง่ายทำง่ายนะคะเพียงแค่35กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่เราผักบ้านเรามีทุกอย่างแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
ใช่ เยอะนะคะโอเคค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นสมุนไพรไทยเนาะเป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นยาด้วย
ค่ะ โหเยี่ยมเลยค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลต้องขอขอบพระคุณนะคะวิทยากรทั้งสองท่านในวันนี้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็มาสาธิตพร้อมกับให้พวกเราได้ชิมด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
นะคะ
มากค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะงานโรคไตของเราในวันนี้นะคะนอกจากมีบูธนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเราเสวนากันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยากรพูดถึงเรื่องไตนะคะพูดถึงเรื่องของการสาธิตการทำอาหารโภชนาการต่างๆและแถมยังได้ชิมอาหารในวันนี้ด้วยต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอขอบคุณนักโภชนาการนะคะขอขอบคุณเภสัชกรค่ะขอขอบคุณอายุรแพทย์โรคไตทุกท่านนะคะขอขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะพยาบาลของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะขอขอบคุณทาง IPTV นะคะขอบคุณทีมงานขอขอบคุณคุณหมอท่านรองผู้อำนวยการและขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกค่ะนายแพทย์มาโนชรัตนสมปฏิกุลนะคะกล่าวปิดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
พี่น้อง ขาโอเค
ก็ วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางศูนย์การแพทย์เราเนี่ยได้จัดกิจกรรมวิชาการไม่ใช่วิชาการเป็นกิจกรรมให้ความรู้เนาะกึ่งวิชาการละกันที่ได้ ทำขึ้นนะครับจริงเราก็พยายามจะทำทุกปีนะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์อย่างที่ทุกท่านทราบเราติดโควิดมาหลายปีนะครับเราก็เพิ่งมาเปิดแล้วก็ให้ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้ทำกิจกรรมวัน ไตโลกขึ้นมานะครับได้ตรงกับวัตถุประสงค์พอสมควรนะครับก็ในฐานะตัวแทนของท่านผู้อำนวยการนะครับปิด งานประชุมในวันนี้นะครับเราก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคนแรกเลยก็คือ บริษัทสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับที่มาช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับอันที่สองแน่นอนที่ขาดไม่ได้ก็คือประชาชนนะครับทั้งที่เป็นผู้ป่วยและไม่ใช่ผู้ป่วยนะครับเราถือว่าทุกท่านยังไม่ป่วยนะครับเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพไตที่ดีนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องฟอกเลือดเนาะแล้วก็มีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับปราศจากโรคต่างๆคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถึงเกิดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ IPTV เองที่มาช่วยเรานะครับ ทางด้านงานสื่อสารองค์กรนะครับงานโภชนาการพยาบาลนะครับงานโสตนะครับสำคัญมากนะครับถ้าไม่มีงานโสตเราคงดำเนินการมาตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็งานอาคารสถานที่นะครับที่ช่วยจัดสถานที่นะครับพยาบาลขอบคุณไปแล้วนะครับเภสัชกรลืมไม่ได้นะครับเภสัชกรของเราเพราะว่าได้วันนี้ตรงตามคอนเซปต์แน่นอนเนาะคอนเซปต์สโลแกนของโรคไตปีนี้ก็คือครอบคลุมทุกสิทธิ์นะครับ พิชิตโรคไตนะใส่ใจการใช้ยาเพราะฉะนั้นยาใช้ยานะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต้องดูแลต้องให้ความสำคัญนะเราจะรับประทานยาหรือรับประทานอะไรเข้าไปแต่ละอย่างเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะครับเพื่อให้ไตของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ปราศจากความเสี่ยงต่างๆที่นำไปสู่โรคไตนะครับอีกอันหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเมื่อกี้นี้นะครับนะทีมงานโภชนาการของเรานะครับหรือว่าที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่านักกำหนดอาหารนะครับว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับกับหมอโรคไตนะครับเพราะนักกำหนดอาหารเนี่ย สามารถที่จะ ควบคุมนะครับปริมาณอาหารให้ไปได้ตามที่แพทย์นะครับต้องการนะครับหรือว่าตัวประชาชนเองก็จะได้มีความรู้ในหลายส่วนที่เราไม่มียังไม่รู้นะครับ สำคัญก็คือขอบคุณท่านวิทยากรนะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มลินพรแจ่มพงศ์นะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองโรคไตนะครับอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรสยามนสุขานะครับมาพูดเรื่องการใช้ยาอย่างไม่เหมาะสมมีผลต่อไตอย่างไรนะครับแล้วใช้อย่างไรจึงจะเหมาะสมนะครับแล้วก็ที่เมื่อกี้นะครับเป็นทอล์กโชว์ที่สนุกมากนะครับก็คือ นวัตกรรมทางการแพทย์นะครับโดยรองศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันบริหาร การจัดการเทคโนโลยีนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยมหิดลเรานี่เองนะครับ ก็พยายามหามาตั้งนานแล้วใครเป็นคนคิดนะครับ เรื่องของเครื่องตรวจความเค็มนะครับ อาจารย์นั่นแหละนะครับ เป็นคนคิดนะครับ ก็ต้องพัฒนาต่อนะครับ เพราะว่าในเรื่องของต่างๆเนี่ยมันก็จะเรื่องของ business model อื่นๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจารย์ก็ช่วยพัฒนาไปถึงรู้ว่ามหาลัยมหิดลของเราเนี่ยมีโปรแกรมหรือมี เทคโนโลยีต่างๆ ที่เราซ่อนเร้นนะครับ เป็นเขี้ยวเล็บของเรามากมายนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์สังคมนะครับเพื่อให้สังคมไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในตัวแทนของผู้อำนวยการในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันปีหน้านะครับ
เยี่ยมเลยสุดยอด